สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมรายการ AirReport นะครับ เพื่อที่จะมาติดตามสถานการณ์แล้วก็มาดูแนวโน้มของสถานการณ์ PM 2.5 ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยในวันนี้กันนะครับ สำหรับในภาพรวมวันนี้นะครับสถานการณ์ PM 2.5 ก็มีการขยับสูงขึ้นในหลาย ๆ พื้นที่ของประเทศไทยนะครับ โดยวันนี้นะครับในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับ พื้นที่ภาคกลาง พื้นที่ภาคอีสาน แล้วก็พื้นที่ภาคตะวันออกนะครับ หลาย ๆ พื้นที่เนี่ยฝุ่นละอองก็ขยับสูงขึ้นนะครับ อยู่ในระดับสีส้มเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพครับ แต่ว่าสำหรับพื้นที่ภาคเหนือแล้วก็พื้นที่ภาคใต้นะครับสถานการณ์อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานทุกจังหวัดครับ สำหรับแนวโน้มสถานการณ์ล่วงหน้า 7 วันนะครับ เกือบทุกพื้นที่เลยนะครับของประเทศไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นพื้นที่กทมภาคกลางนะครับภาคเหนือภาคอีสานนะครับในช่วง ต้นสัปดาห์หน้านะครับสถานการณ์มีแนวโน้มที่จะอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานซะส่วนใหญ่นะครับแต่ว่าก็อาจจะมีบางพื้นที่นะครับที่ขยับสูงขึ้นได้นะครับแต่ในภาพรวมเนี่ยถือว่าอาจจะยังอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานซะส่วนใหญ่ครับ ทั้งนี้นะครับช่วงนี้ทุกท่านก่อนออกจากบ้านหรือว่าออกไปทำกิจกรรมกลางแจ้งนะครับก็สามารถตรวจเช็คค่าฝุ่นละอองได้นะครับผ่านเว็บไซต์หรือว่าแอปพลิเคชัน Air4Thai แล้วก็ติดตามข้อมูลข่าวสารที่เกี่ยวข้องกับฝุ่นละอองได้นะครับผ่านแฟนเพจ Facebook ศูนย์สื่อสารการแก้ไขปัญหามลพิษอากาศหรือว่าแฟนเพจ Facebook กรมควบคุมมลพิษครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ